ใช้ธุรกิจกู้ปัญหาโลก แล้วธุรกิจแบบไหนที่จะดีต่อโลกใบนี้ บทความโดย ภาคภูมิ มะหะสิทธิ์ ซี อี โอ and Change Innovator Ecolotech ทุนนิยมกำลังล่มสลาย เศรษฐศาสตร์แบบแบ่งปันกำลังจะเข้ามาแทนที่ คำกล่าวของบันคีมุน อดีตเลขาธิการขององค์การสหประชาชาติหรือ United Nations ได้ออกมาพูดถึงยุคสมัยใหม่ที่จะเกิดเศรษฐกิจแบบใหม่ขึ้น เพราะระบบทุนนิยมเดิมๆมาถึงทางตันและไม่สามารถเดินไปต่อข้างหน้าได้แล้ว บริษัทผู้ผลิตโทรทัศน์หาทางจะให้ผู้คนเปลี่ยนโทรทัศน์ทุกปี เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่ทุกๆสองปี จนผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่า เราจะวิ่งตามการชักนำแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน การขายโทรทัศน์เครื่องที่หกเข้าไปในบ้านลูกค้าเป็นไปได้อย่างยากเย็นเมื่อผลประกอบการลดลง ผู้คนตกงาน วนเวียนแบบนี้ต่อไปไม่จบสิ้น แล้วอะไรคือทางออก การจัดระเบียบสังคมการอยู่ร่วมกันของมนุษย์แบบใหม่อาจจะนำมาซึ่งคำตอบ ขณะที่ทุกประเทศบนโลก มองไปถึงการ Set Zero ทางด้านเศรษฐกิจ อาจจะเป็นโอกาสของประเทศที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่สามารถแข่งขันกับประเทศใหญ่ได้อย่างประเทศไทย การออกแบบวิถีชีวิตของตัวเอง เมือง และสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยังคงมีความเป็นไปได้ที่เราจะโดดเด่นในสายตาชาวโลก โดยสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาให้ละเอียดถึงผลลัพธ์ทางธุรกิจของเราเองในด้านต่างๆ เช่น เราสร้างธุรกิจนี้เพื่อตอบสนองใคร จากความต้องการอะไร และความต้องการนั้นเพื่อเหตุผลทางการเงินมิติเดียว แล้วสร้างปัญหาให้กับโลก หรือเหตุผลที่จะทำให้โลกนี้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สตาร์ทอัพ สายโปรโมชั่นบุฟเฟ่ที่จะทำให้ผู้คนเข้าถึงบุฟเฟ่ในราคาที่ถูกลง กินได้มากๆทุกวัน คำถามคือการกินอาหารแบบบุฟเฟ่ดีกับสุขภาพและโลกนี้หรือไม่ ถ้าเราจะทดลองโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่ใช้พื้นฐานความสามารถเดิมของธุรกิจที่มี ให้เป็นธุรกิจให้ดีกับสิ่งแวดล้อมได้หรือไม่ เช่นเราเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ส่วนบุคคล เราจะสามารถพัฒนารูปแบบรถยนต์กึ่งสาธารณะ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการเดินทางที่สะดวกสบาย โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของรถยนต์ได้หรือไม่ โดยลองออกแบบการเดินทางแบบใหม่ขึ้นมา ธุรกิจของเราสร้างผลบวกหรือผลลบให้แก่โลก โดยพิจารณาจากผลลัพธ์ต่างๆ ที่เกิดจากธุรกิจเรา ซึ่งตรงนี้มีตัววัดผลทางวิชาการรอให้เราไปใช้อยู่อย่างมากมาย ธุรกิจของเราเป็นพ่อค้าคนกลาง เราจะสามารถเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจอื่นๆ ที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมได้หรือไม่ กระบวนการทำธุรกิจของเราจะลดขั้นตอนการสร้างมลพิษได้หรือไม่ เช่น การให้บริการพืชผักผลไม้ที่ปลอดสารเคมีแก่ผู้บริโภค และตั้งราคารับซื้อที่เป็นธรรม ตัดกระบวนการขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็นออกไป เราสามารถสร้างรูปแบบธุรกิจใหม่ที่ผู้คนจะยังคงได้รับความสะดวกสบาย ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการทดแทนระบบการบริโภคที่สร้างปัญหาเดิมๆ และทำให้ผู้บริโภคจ่ายในราคาที่ต่ำลงได้หรือไม่ ตัวอย่างเช่น บริษัท Ecolotech เป็นบริษัทที่เริ่มต้นทำงานเรื่องการสร้างธุรกิจรูปแบบใหม่ที่ส่งผลเชิงบวกให้แก่สิ่งแวดล้อม ที่มีที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย ซึ่งบริษัทนี้เริ่มต้นจากการตั้งข้อสังเกตดูว่าทำไมคนไทยในประเทศไทยถึงบริโภคน้ำจากขวดพลาสติกได้อย่างมากมายมหาศาลเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยได้ทำการวิจัยถึงกระบวนการคิดของคนไทย โครงสร้างทางสังคม และการดำเนินกิจการของธุรกิจน้ำดื่ม พบว่าด้วยสภาพชีวิตที่รีบเร่งของคนเมืองที่ต้องการความสะดวกสบาย น้ำประปาที่มาตรฐานไม่เป็นที่มั่นใจว่าดื่มได้เหมือนของต่างประเทศ ความไม่เชื่อมั่นในมาตรฐานของการให้บริการตู้กรองน้ำต่างๆ นำมาซึ่งธุรกิจมูลค่าแสนล้านของบริษัทจำหน่ายน้ำดื่มบรรจุขวด ที่สร้างขยะขวดพลาสติกอย่างมหาศาลจากการบริโภค ประกอบกับความล้มเหลวในการจัดการขยะของเมือง ทำให้มีขยะมากมายไหลลงไปในทะเล ด้วยความต้องการที่จะแก้ปัญหาทั้งกระบวนการนี้ด้วยวิธีคิดแบบธุรกิจที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของสังคมและสิ่งแวดล้อม จึงทำให้ Ecolotech ตัดสินใจพัฒนาแนวคิดการผลิตน้ำดื่มบริสุทธิ์จากมวลอากาศที่ได้คุณภาพเป็นออร์แกนิก ปลอดสารเคมี โดยมีความเชื่อที่ว่าเมื่อประชาชนสามารถผลิตน้ำดื่มที่มีคุณภาพสูงได้เอง โดยมองข้ามน้ำผิวดินที่มีปัญหาจากมลภาวะต่างๆมากมาย ทั้งสารเคมีปนเปื้อนจากการเกษตร น้ำเสียจากอุตสาหกรรมที่กลายมาเป็นน้ำประปา จะสามารถช่วยลดวงจรสร้างมลพิษจากกระบวนการผลิตและการขนส่งน้ำบรรจุขวด ขณะเดียวกันก็ยังสามารถลดขยะจากการใช้ขวดบรรจุน้ำพลาสติกไปในตัว โดยผู้บริโภคจะได้น้ำดื่มคุณภาพสูงที่มีต้นทุนต่ำ สามารถผลิตได้ในทุกพื้นที่ เป็นแนวคิดการ disrupt ธุรกิจน้ำดื่ม เพื่อลดมลภาวะให้แก่โลก ขณะเดียวกันยังส่งผลกำไรจากการดำเนินธุรกิจกลับไปสร้างระบบน้ำดื่มให้กับชุมชนในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ที่ขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดอีกด้วย ขณะที่ทุกประเทศกำลังวิ่งเข้าหาวิธีการใหม่ที่จะสร้างธุรกิจเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ วิธีคิดใหม่ๆ ประเทศไทยเองยังมีโอกาสที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองได้ในอนาคต ด้วยการลงมือสร้างสิ่งที่จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่จะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย ด้วยการใส่ใจต่อปัญหาของมนุษย์ผู้อื่นบนโลก สร้างธุรกิจที่จะส่งผลให้ผู้คนบนโลกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะอาศัยอยู่ในประเทศใดก็ตาม การมองธุรกิจด้วยมุมมองใหม่ถึงวิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และการทำธุรกิจที่ต้องการจะเอื้อเฟื้อให้มนุษย์ผู้อื่น หรือสัตว์พันธุ์อื่นๆ ได้มีโอกาสอาศัยอยู่บนโลกนี้ร่วมกันอย่างมีความสุข จะเป็นจุดมุ่งหมายใหม่ของกระแสธุรกิจโลกในอนาคตอันใกล้นี้ ประเทศไทยล่ะครับ พร้อมหรือยัง